มีระบบอย่างหนึ่งมาบอกนะผู้ชมนี่เราวิ่งนี่จะเป็นรถส่วนตัวของเราที่เราซื้อมานะเราสามารถทับเก็บของในรถด้วยได้นะครับดู นี่ก็จะสามารถเก็บปูนเก็บกัญชาได้นะครับผมเก็บโคเคนได้นะแล้วก็เก็บเงินแดงได้ด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้เราไม่มีเงินแดงเลยสักกระบาทเพราะเรายังไม่ได้ไปทำงานผิดกฎหมายไม่ได้ไปขายเลยนะผู้ชมไป โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง Nano X 2ผมแล้วก็จะพามาสอนโหลด GTA ตามอะไรบนมือถือเซิร์ฟ DrankNingnt City นะผมนี่ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้าเกมของเขาเป็นที่เรียบร้อยผมหน้า login นะผม สำหรับใครที่ login ไม่เป็นวันนี้ผมจะมาสอนให้หมดเลยผมอันนี้ก็จะเป็นที่สร้างรหัสผ่านนะครับผมเราจะสร้างรหัสผ่านอะไรก็ได้นะผมจะสร้างเป็น1 2 3 4 5 6นะครับ1 2 3 4 5 6นะผมแล้วก็กด enter นะครับ โอเคครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านอีกครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6นะผมรหัสนี้ใครจะเอาไปเล่นก็ได้ผมแล้วผมจะพามาสอนตอบกฎเลยทีเดียวนะครับผมนี่ อะไรคือการ roleplay การเล่น roleplay ผม roleplay ก็คือการยิงผู้คือมันคือต้องตอบข้อที่ขอไข่ผมทำให้เหมือนชีวิตจริงนะครับผมในเกมนะครับผมIC ก็จะคือการอะไรเอ่ยเราก็มาดูนะผมนี่มันจะเป็นการ คือการไม่ปะปนกับชีวิตจริงนะครับผมของผู้เล่นนะนี่ผม OC ก็คือพูดคุยนอกบทบาทหรือว่าพูดคุยนอกเกมครับผม MG ก็คือเอา OC IC มารวมกันนะครับ PG ก็คือการกระทำที่เกินชีวิตจริงหรือว่าเกินมนุษย์ของเรานะผม SK น่าจะคือการขโมยรถหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่หรือมั้งท่านผู้ชม DB นี่คือการทำยานพาหนะชนผู้อื่นนะผมนี่นั่นก็จะเป็น DM ก็คือการ ทำร้ายผู้อื่นโดยไม่มีบทบาทนะผมนี่แล้วเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไงผมทำถูกนะผมแล้วเราก็เลือกเพศเลยผมเราจะเพศอะไรนะนี่ ตรงนี้ก็วันเดือนปีเกิดนะผมตั้งเป็นตัวอย่างครับ9/9/1999นะครับนี่ก็จะได้อย่างนี้ผมแล้วก็กดเสร็จสิ้นไปนะผมนี่ แล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่ของเขานะผมนี่เข้ามาถึงคนของเขาก็จะออนโอ้โห67คนท่านผู้ชมคิดเอาดีๆหมอตำรวจในเซิร์ฟก็ประมาณนี้ผมไป แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยผมที่แล้วเราวิ่งลงมาทางซ้ายมือเราก็จะเห็นตู้ ATM หรือเปล่าวะไม่มีแล้วเขาออกไปแล้วท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นที่เรียกรถหรือว่าที่เช่ารถส่วนตัวนะเดี๋ยวเรากดที่เพื่อเช่าเลย นี่อ๋อก็จะเป็นรถทำความสะอาดอย่างนี้นะผมนี่กด N ไป นี่สตาร์ทนะผมไปแล้วขับหนีโดนขโมยรถแน่เลย ขับหนีกันเราโดนขโมยรถนะท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นกระดาษเรียกรถของเขาผมนี่กด N เพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไรวะตัวต่อตัวถ้าตัวต่อตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านผู้ชมนี่ เราก็ขับเข้ามาข้างในตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นกด N เพื่อซื้อเหล้านะผมสำหรับใครที่เหนื่อยล้าหรือว่าเครียดอะไรให้มาซื้อเหล้าอย่างนี้ผมอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านเสื้อผ้าเพื่อเปลี่ยน skin นะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงบนตรงนี้ครับผม ก็กด N เพื่อเปลี่ยน skin เลยนะผมใส่เป็น skin ที่2แล้วกัน นี่ก็จะได้เป็น skin ที่บอสสอนรามนะครับผมนี่ก็อย่างประมาณนี้เลยผมนี่อันนี้ก็เป็นร้านขายอาหารนะนี่กด N เพื่อซื้ออาหารแล้วก็พวกพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์โค้กน้ำเปล่านะฮะท่านผู้ชมของราคาก็ประมาณนี้ผม นี่ก็จะเป็นร้านขายหมวกกันน็อกผมก็จะมีหมวกกันน็อกสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินนะเต็มไปหมดเอ้ยโดนขโมยรถไปแล้วท่านผู้ชมรถเราไปแล้วได้เราค่อยไปซื้อใหม่ได้ราคาถูกๆนะผม นี่ แล้วเข้ามานี้ก็จะเป็นเลยสินค้าขายเต็มไปหมดเลยผมเฮ้ยก็มีพวกมือถือพิซซ่าน้ำเปล่าเลือดไม้เบ็ดตกปลาเหยื่ออะไรพวกต่างๆหมดถังน้ำมันกล่องซ่อมรถกระเป๋าเวล1กระเป๋าเวล2กระเป๋าเวล3กระเป๋าเวล4นะแล้วก็บุหรี่ไฟแช็กหูฟังแล้วก็ชะแลงครับผมชะแลงสามารถเอาไปแงะล้อรถเล่นคนอื่นเล่นด้วยนะผมโคตรสนุกเซิร์ฟนะสามารถแงะรถล้อรถด้วยนะผมแต่ผมไม่มีตังค์พอถึงขนาดนั้นไงเราเลยแงะไม่ได้นะผู้ชม เฮ้ยอันนี้รถใครวะเฮ้ยท่านผู้ชมรถใครวะขโมยได้ปะ โอ้รถมันพังได้เราขึ้นได้ปะ ไม่ได้มันล็อกไว้อ่ะท่านผู้ชมอดได้รถเลยเห็นปะ ไม่ได้ท่านผู้ชมเขาล็อกรถไว้นะมาเดี๋ยวเรามารีวิวเมนูกระเป๋าดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างไปกดวายไปเลยครับ ที่ผมอุ้ยเมนูของเขาก็จะเหมือนอะไรนะท่านผู้ชมเซิร์ฟแฟมซิตี้เลยผมเหมือนเมืองแฟมที่เหมือนใน GTA V ก็เป็นลูกกระเป๋าตังค์นี้ผมนี่อันนี้ก็จะเป็นค่าสถานะต่างๆผม นี่คำสั่งช่วยเหลือผมนี่ก็จะเป็นค่าสถานะอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าครับผมนี่ก็จะเป็น VPS ผมนี่ก็จะเป็น VIP นะนี่ก็จะเป็น ID ของเรานะตอนนี้เรา ID อะไรผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นของ donate นะเนี่ยเป็นของ donate นี่ก็จะเป็นเวลของเรานะผู้ชมนี่ point อันนี้ก็ไว้ที่ดู point นะนี่ไปเรากด กระเป๋าก็ได้ว่าเขาให้เราหรือเปล่าผมก็จะนำเปล่ามา10ขวดพิซซ่า10ชิ้นนะผมแล้วก็มือถือ1เครื่องครับระบบมือถือเขาก็สวยๆประมาณนี้ผมนี่เวลาบอกมือถือแม่งตรงเวลาจริงๆนะผู้ชมคิดเอาดินี่ก็จะเป็นทวิตนะผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยปิดเปิดโทรศัพท์หรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นที่โทรนะ อันนี้ลำโพงนะผู้ชมนี่อันนี้คืออะไรไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออกนะอันนี้ก็อ่านไม่ออกนะ อันนี้ก็อ่านไม่ออกนะเอ้ยอันนี้ Netflix อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ message หรอ อันนี้ก็เป็น ที่ save รายชื่อนะผมอันนี้ก็จะเป็น Facebook นะผมอันนี้ก็จะกดออกนะ แล้วลองกดนี่ดูนี่ปิดมันก็จะปิดโทรศัพท์ให้เราได้นะผู้ชมนี่ไประบบเขาทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรแล้วผู้ชม ของเรามาดูของ donate เขาดูว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมของ donate ก็พวกกาชา donate รถ donate กาชา V2 แล้วก็สับศพตำรวจแล้วก็อุ้ยของตกแต่งชุดเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยผู้ชมดูดิอู้มีแต่ของเท่ๆทั้งนั้นกวางอย่างนั้นกล้องถ่ายรูปก็มีครับหัวกะโหลกแฟชั่นแล้วก็ดอกไม้ครับผม แล้วก็กระเป๋าเวล1เวล2เวล3ผมอย่าลืมว่าเซิร์ฟนี้มีวิทยุแก๊งด้วยนะครับผม นี่แล้วที่สำคัญเขามีแล้วด้วยนะการจูนรถนะผมแต่ผมไม่มีตังค์พอไปจูนรถนะผมสำหรับใครที่สนใจระบบเซิร์ฟนี้ก็เนี่ย ก็สามารถจะดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะผมติดอ่างๆของท่านผู้ชมมาแล้วเรามารีวิวระบบงานของเขาดูว่ามีระบบเราทับชีวิตไปเลยนะครับ เขาก็จะบอกสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมายครับผมแล้วก็งานผิดกฎหมายนะครับผมงานถูกกฎหมายของเขาก็จะบอกพวกงานเก็บหอยเก็บส้มงานค้าไก่จุดแรกนะไก่แล้วผมก็งานเก็บแอปเปิลตัดไม้เก็บผักต่างๆผมงานบนโลกผมนี่เขามีงานอะไรนะงานช่างไฟเงินดีด้วยนะผมแล้วก็งานเก็บแอปเปิลมาใหม่นะแล้วก็งานเก็บขยะผมวันนี้เราจะพาไปทำงานเก็บ แอปเปิลกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรกันบ้างไปเดี๋ยวเราไปเจอที่จุดทำงานเก็บแอปเปิลแล้วครับ ผมแล้วตอนนี้เราได้ทำงานเก็บแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยผมนี่แล้วเราก็ขับจักรยานตัวคันนี้เลยครับคันซิ่งๆของเราผมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมก็กด M เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าในการทำงานนะผมนี่ไปแล้วเราก็จะได้ชุดมาอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นชุดเหมือนคนชาวสวนผมแล้วก็มีตะกร้าอยู่ด้านหลังผมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงที่มันล่องหนตรงนี้เลยนะผู้ชมเราก็กด M เพื่อเก็บเลยนะครับ แล้วผมก็จะมีท่าทางในการเก็บประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่ก็จะมีหลอดเปอร์เซ็นต์บอกเลยนะผมเขาจะเขียนว่า DrankNingnt นะผมนี่โหทำหลอดเก็บมาค่อนข้างดีพอสมควรนะผมมีชื่อเซิร์ฟติดมาด้วยดูดีระบบดีขนาดไหนเซิร์ฟนะท่านผู้ชม แต่ผมชอบระบบของเขามากมีการอะไรเขาเรียกนะเนี่ยเอาล้อรถของคนอื่นมาด้วยผมเอาไว้แกล้งคนอื่นได้ด้วยท่านผู้ชมนี่ นี่ครับผมมันก็จะขึ้นทางซ้ายมือบนว่าเราได้รับ ผลแอปเปิลมา1ลูกนะผมนี่เดี๋ยวเรากด N เพื่อเก็บอีกลูกเลยครับ นี่ก็จะมีท่าทางในการเก็บเหมือนกระโดดเก็บท่านผู้ชม เหมือนโยกตูดด้วย <laughs> แล้วก็แอค โคตรดีได้ท่านผู้ชมดูนี่ แล้วผมก็เก็บอยู่ใครไม่รู้มั่งเนี่ยมีอยู่3คนนะท่านผู้ชม ตรงนั้นเขาก็จะมีที่เรียกรถให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่รถกี่ปลาไปวะขโมยเลยไหม ขโมยเลยไหมขโมยเลยไหมไป ผมแล้วตอนนี้เราก็ได้แอปเปิลมา2ลูกแล้วผมก็นำไปขายที่ตลาดได้นะผมนี่แอดมินจะรีรถภายอีก1นาทีนะแล้วเราก็วิ่งกลับตรงนี้ผมเพื่อเปลี่ยนใส่ชุดเก่าเรานะครับผมนี่เราก็จะได้ชุดเก่าของเราประมาณนี้เลย รีรถ1รีรถ2รีรถ3ครับผมแล้วรถก็จะหายทันทีเลยครับ ใช่ปะ นี่ก็จะเป็นอ๋อกด H เพื่อเช่ารถนะผมอันนี้ก็จะเป็นที่เรียกรถส่วนตัวนะครับ แล้วตอนนี้รถเราก็โดนรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไงดีนะครับ <laughs> เราก็ต้องเช่ารถใหม่สิครับแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมก็กดเพื่อเช่ารถนะครับ นี่แล้วเราก็จะได้รถเหมือนรถอย่างนี้มาเลยแล้วเราก็กด N เพื่อสตาร์ทนะ นี่อันนี้สตาร์ทนะครับผมนี่แล้วขับออกไปเลยไปเดี๋ยวเราไปเจอที่ทำงานต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะถึงที่งานเก็บหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็ขี่รถขึ้นสะพานมาอย่างนี้แต่รถคันนี้มันช้ามากเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเก็บหอยเสร็จเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปซื้อ รถกันดีกว่าว่าจะมีรถอะไรขายในร้านค้ากันบ้างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอาไว้ไปทำงานจะได้สะดวกสะดวกนะครับผมนี่ไปเราก็ถึงแล้วผมเราก็จอดรถดิฟไปอย่างนี้เลยแล้วก็กด N เพื่อลงรถเลยนะผมไม่ใช่ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ผมตรงจุดแดงๆให้จุดมันหายก่อนนะแล้วเราก็วิ่งมาตรงหอยเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็กด N เพื่อทำการเก็บหอยเลยนะครับ นี่ผมก็จะมีท่าทางในการเก็บแล้วก็หลอดเบิกเหมือนที่เก็บแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยเลยนะท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับแต่ระบบของเขาดีมากครับผมคนออนในเซิร์ฟตอนนี้ก็70คนแล้วนะท่านผู้ชม คนเข้าเซิร์ฟเขามาเรื่อยๆนะผมทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EXP 15 บวกนะครับผมนี่เราก็กดเก็บเราก็สามารถใช้ auto click หรือว่าใช้อะไรต่างๆ เพื่อปั๊มหอยแล้วก็เอาไปขายได้เลยท่านผู้ชมนี่แต่เราห้ามใช้โปรนะผม ใช้โปรหรือว่าใช้ bug ของเซิร์ฟนะท่านผู้ชมถ้าใช้มันจะทำอะไรที่น่าเกลียดมากที่ผมจะทำเป็นคนไม่ยอมรับนะนี่นะผมแล้วตอนนี้เราก็ได้หอยไม่ใช่ ได้หอยมา2อันแล้วนะผมนี่แล้วเราก็กดเพื่อเก็บอีก ไปเก็บไปเรื่อยๆผมก็นำไปขายที่ตลาดน่าจะได้ราคาดีพอสมควรเลยท่านผู้ชมไป นี่ตอนนี้ก็ได้หู100%ขึ้นอย่างไวเลยนะผมถือว่าเก็บไว้พอสมควรไป เดี๋ยวเราไปเจอกันสถานที่ต่อไปนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันไป ผมตอนนี้เราก็จะถึงที่ใกล้ร้านซื้อรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่รถคันนี้มันช้าไม่ไหวนะผมเป็นรถที่เช่านะผมก็ว่ามาซื้อเองเลยดีกว่าจะน่าจะมีรถอีป๊อปราคาถูกๆขายมั้งท่านผู้ชมนี่ แล้วเราก็กดลงรถไปแล้วท่านผู้ชมนี่แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับนี่ก็น่าจะเป็นที่เบิกรถผมนี่ก็จะเป็นที่แลกรถเหมือนกันนะแต่ นี่ก็ที่ซื้อก็จะอยู่อย่างนี้เลยผมแล้วเราก็ทับ BY คาไปเลยนะครับ แล้วก็ CAR นะผม นี่ก็จะมีรถจักรยานยนต์ราคา 2,500 จะเป็นรถอีป๊อปนะครับท่านผู้ชมนี่ดูดิ นี่ ในสองก็จะเป็นรถน่าจะเป็นแบบพวกรถมอเตอร์ไซค์นะแต่กูมีสปอร์ตขายราคา10 ล้านก็มีนะฮะท่านผู้ชมดูดิแต่เราซื้อทางด้านของอีป๊อปกว่าตอนนี้เงินของเรามีอยู่ 4,000 บาทนะซื้อไปเลย กดตกลงไปเลย นี่เดี๋ยวตอนนี้เราก็ซื้อมาแล้วผมแล้วเงินเราก็ลบไป 2,500 นะแล้วเราก็กด H เพื่อเรียกรถเลยนะ โอเคท่านผู้ชมเรากดขึ้นรถไปเลย อันนี้ก็จะเป็นสตาร์ทนะผมอันนี้ก็น่าจะเป็นเปิดไฟหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นที่ล็อกรถนะ ล็อกรถก่อนเลยอันดับแรกสตาร์ทรถไป งั้นงั้นงั้นโหโคตรซิ่งอ่ะได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอจุดทำงานต่อไปเลยครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ทำงานเก็บส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมนี่ก็จะอยู่วิวริมทะเลอย่างนี้เลยท่านผู้ชมนี่ก็จะมีที่เช่ารถที่เรียกรถให้อัตโนมัติเลยนะท่านผู้ชมนี่แล้วเราเข้าวิ่งมาในจุดสีแดงเพื่อให้วงมันหายไปก่อนเลยนะผมนี่แล้วเราก็กด N เพื่อเก็บส้มได้เลยนะครับ นี่ผมอ้าวมาตัวนี้เก็บไม่ได้อ๋อเก็บแล้วนะผมก็นี่ก็จะมีท่าทางในการเก็บเหมือนเก็บแอปเปิลเลยนะครับท่านผู้ชมแต่แอปเปิลมันล่องหนมันเท่ปะล่ะเซิร์ฟอื่นไม่มีแต่เซิร์ฟนี้มีนะครับ แล้วผมเขาค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะแต่ผมเล่นมายังไม่เจอ bug อะไรผมที่ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EXP 20 นะครับผมนี่ไป เราไม่ต้องเป็นต้องวิ่งไปต้นอื่นนะผมเราสามารถเก็บอยู่ต้นเดิมๆซ้ำๆได้นะครับผมนี่ถ้ากระเป๋าเราเต็มเราก็สามารถซื้อกระเป๋าใช้ point ซื้อก็ได้นะครับผมใช้เงินเสี่ยวซื้อก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอ้แล้วตอนนี้เราเก็บมาได้2ลูกแล้วผมเราเก็บอีกสักลูกจะเป็นอะไรไป <laughs> ทำงานนี้ EXP น่าจะขึ้นไวนะครับผมทำหนึ่งครั้งจะได้ทีละตั้ง 20 เลยนะผู้ชมที่ทำ3ครั้งก็ทำ3ครั้งก็60แล้วนะครับ นี่ skin ศรรามโคตรเท่จริงนะท่านผู้ชมไปแต่เราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปเลยละกันท่านผู้ชมผมมีระบบอย่างหนึ่งมาบอกนะท่านผู้ชมนี่แล้วเราวิ่งนี่จะเป็นรถส่วนตัวของเราที่เราซื้อมานะเราสามารถทับเก็บของในรถด้วยได้นะครับดู นี่ก็จะสามารถเก็บปูนเก็บกัญชาได้นะผมเก็บโคเคนได้นะแล้วก็เก็บเงินแดงได้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เราไม่มีเงินแดงเลยสักกระบาทเพราะเรายังไม่ได้ไปทำงานผิดกฎหมายยังไม่ได้ไปขายเลยนะท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ทำงานฆ่าวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงวัวครับผมแล้วกด N เพื่อฆ่าวัวได้แล้วผู้ชมนี่ก็จะมีท่าทางในการฆ่าประมาณนี้ผมแล้วหลอดที่สำคัญหลอดขึ้นอย่างไวท่านผู้ชมดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จอีกแล้วนี่ผู้ชมแล้วเราก็จะได้เนื้อแบบสะพายกระเป๋ามาอย่างนี้ผมแล้วก็ถือ1ชิ้นนะเห็นปะเหม็นคาวมากๆเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้แล้วเราก็วิ่งขึ้นบ้านหลังเก่าๆอย่างนี้ผมนี่ แล้วก็วิ่งไปครับแล้วก็เข้าทางประตูไปแล้วก็วิ่งมาตรงจุดสีเหลืองเพื่อแล่เนื้อวัวเลยผมเรากด N เพื่อแล่เลยครับ นี่ครับผมก็จะมีท่าทางในการแล่เหมือนจริงมากท่านผู้ชมนี่แล้วก็มีมีดปักดูเห็นไหมปักแบบนี้เลยท่านผู้ชมดูดิทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EXP 20 นะครับท่านผู้ชมนี่ดูดิ <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะผมว่าน่าจะเป็นงานที่เงินดีนะมาแล้วเราก็มาฆ่าวัวต่อเลยครับ โอ้ค่าโคตรไวนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้ดูดิแบบขึ้นแบบปุ๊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 บเลยอะ ไปนี่แล้วเราก็วิ่งเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลย ทำเหมือนเดิมเลยผมตรงงานฆ่าวัวนี่จะมีอยู่2จุดนะผมตรงนี้จุดหนึ่งนะผมตรงนี้มีอยู่จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะผมจะมี2ที่นะครับงานฆ่าวัว งานของเขาค่อนข้างหลากหลายพอสมควรแล้วผมนี่แล้วเราก็กด N เพื่อแล่เนื้อวัวได้เลยนะครับ นี่ผมก็จะมีท่าทางในการแล่เหมือนเดิมท่านผู้ชมไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่บั๊กด้วยนะฮะท่านผู้ชมไปแล้วต่อไปนี้เราจะไปรีวิวสถานที่ทั่วไปกันบ้างว่าจะมีสถานที่อะไรที่น่าสนใจกันบ้างไป ครับผมแล้วตอนนี้เราก็ถึงตลาดของกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนี่หน้าตลาดของกลางของเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีที่เช่ารถให้ด้วยนะผมนี่แล้วตอนนี้เราก็เข้าวิ่งเข้ามาอยู่ในตลาดกลางผมนี่อันนี้ก็กด N เพื่อดูราคาตลาดกลางของว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ได้ผมเรากด N เพื่อดูเลยครับ นี่ผมก็จะมีบอกตามนี้เลยนะครับผมที่สำคัญเราสามารถดูในมือถือของเราก็ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนร้านแรกก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลนะผมนี่ก็จะเป็นร้านขายหอยนั่นเองก็จะเป็นร้านขายแมงกะพรุนเซิร์ฟนี้มีแมงกะพรุนด้วยนะผมอันนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายแร่หรือเปล่าใช่จริงๆด้วยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายส้มนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายแอปเปิลนะนี่ก็จะเป็นร้านขาย แอปเปิลเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นร้านขาย อะไรวะ แอปเปิลเหมือนกันครับแต่เขาวางซ้อนกันหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นน่าเป็นร้านขายเนื้อวัวนะผมนี่ก็จะน่าเป็นร้านขาย ไก่นะผมนี่ก็จะเป็นร้านขายท่อนซุงหรือว่าไม้นั่นเองนี่ก็จะเป็นร้านขายผักนะผมนี่ ตลาดกลางของเขาก็จะมีของขายเพียงเท่านี้นั่นเองนะผมไม่มีอะไรมากมายแล้วผมนี่ก็ที่เห็นอยู่ชื่อบนศีรษะเป็นอย่างนี้ก็คือแก๊งนะผมอันนี้แก๊งอะไรไม่รู้กันเหมือนกับว่าถืออาวุธอยู่ในมือด้วยนะฮะท่านผู้ชม แก๊งนี้คนออนในเซิร์ฟก็12คนไม่ตกเลยนะผมคนเล่นได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะท่านผู้ชมไปแล้วเรามาเบิกรถกันดีกว่าว่ามีแล้วลองเช่ารถกันดีกว่าว่าเป็นรถอะไร โอ้ตังค์เราไม่พอนะฮะขโมยรถดีกว่าได้ปะเนี่ย ไม่ได้เขาลองรถไว้นะท่านผู้ชม ว่าจะขโมยสักนิดนึงก็ไม่ได้อะดูดิ ว่าจะยืมไปรีวิวเลเบลหน่อยสำหรับลงไปแต่ตอนนี้เราวิ่งมาอยู่มาโรงพยาบาลกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างท่านผู้ชมไป นี่ นี่ผมถ้าเราเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็จะเจออะไรไม่รู้เหมือนกันนะเป็นกรงเหล็กมันคืออะไรผมก็ไม่รู้อะ แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นที่นอนเตียงนะผมเพราะว่าเข้าไปในโรงพยาบาลเขาชอบตกแบ่งหรือเปล่าอ๋อนี่ก็จะเป็นที่นอนเตียงในโรงพยาบาลนะฮะท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้แล้วเราก็กด N เพื่อนอนเตียงเลยนะครับ แต่เลือดของเราเต็มเราไม่สามารถนอนได้นะฮะท่านผู้ชมถ้าเลือดไม่เต็มสามารถมานอนได้นะ นี่ระบบโรงพยาบาลของเขาก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมแล้วเราก็ขโมยรถได้เปล่า โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็ขโมยรถได้แล้วเราก็ขับรถ หนีเลยนะท่านผู้ชมไป
โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงพิธีตอนลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แอปที่เรามีคือแอป ZA แล้วก็แอป RS File นะครับผม สามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ อันดับแรกเรากดครับแอป RSAZA เลยนะครับ เข้าไป แล้วเราก็เริ่มมาหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปที่ APK ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ผมจะโหลดเป็น APK ตัวเต็ม 4 นะครับกดเข้าไป แล้วก็กดอันบนสุดนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จนี่อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ ถ้ากดเปิดไปมันก็หลุดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงไฟล์ของ Data และ OBB นะครับผม นะครับแล้วเราก็กดเสร็จไปครับ นะครับ Data เราถ้าใครเป็น Android 11 ให้กดไป1ครั้งครับผมแล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ เพราะว่า Data ต้องของ Android 10ต้องถ้าคัดลอกไปใส่มันจะไม่ได้นะครับ มันต้องแตกไฟล์ก่อนครับผม ถ้า Android 10 สามารถกดคัดลอกแล้วไปใส่ได้เลยครับนี่ครับแล้วกดคัดลอกที่แตกไฟล์เสร็จปุ๊บเข้าไป แล้วกดจุด2จุดตัวบนครับ แล้วไปที่ Android Data ครับผม แล้วก็วางเลยครับ Data นี่จะลงไวมากครับผม นะครับเรากดจุด2จุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดกลับ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปเอา OBB นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดรูปตา แล้วก็กดคัดลอกครับ คัดลอกครับ แล้วก็ Android แล้วก็ OBB ครับผม แล้วก็วาง นะครับ ผมจะลงซ้ำนะครับ ผมเคยลงไปแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วผมจะตัดคลิปไปตอนที่ลง OBB เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ลง OBB เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็กดเข้าแอป RS เลยนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดเข้าที่เก็บข้อมูลภายในเลยนะครับ แล้วเข้าไปที่ Android Data นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลดไปนึงนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาไฟล์ com.rockstar game ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับ แล้วก็เข้าแฟ้ม แล้วก็ SAMP เลยนะครับ แล้วก็กดตรงด้านล่างสีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าไป แล้วกดเฉพาะครั้งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วผมจะแก้ไขเป็นชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ไม่ ดูน่าเกลียดนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า FCXXX นะครับ แล้วก็ กด ขวามือเพื่อเซฟนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดใช่ไป โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ